ตั้งแต่เล็กยังเคยได้ถามแม่ว่า บนข้างฟ้าบ้านเรานั้นติดรูปใคร ที่แม่คอยบูชาประจำก่อนนอนทุกคืนจะต้องไหว้ แม่ตอบว่าให้กราบรูปนั้นทุกวัน ท่านเป็นเทวดาที่มีลมหายใจ ที่เรายังพอมีกินอย่างวันนี้ ท่านดูแลคนไทย
ตติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะสีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ให้กำลังใจจากรูปนั้น เป็นรูปที่มีทุกบ้าน จะรวยหรือจนหรือว่าจะใกล้ไกล เป็นรูปที่มีทุกบ้าน
ลำดับต่อไปพระประธานพิธีพระนายอำเภอจุน
ด้วยความรัก ด้วยภักดี
จะทอดผ้าไตรจำนวนสิบไตร
ด้วยจิตใจ จะขอตามรอยของพ่อ ท่องคำว่าพี่
ยะถาวาริวะหาปุราปะริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง
ขณะนี้ท่านประธานกรวดน้ำรับพรนะครับ
ขิปปะเม วะสะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท นะโร ยะถา มะณิโชติระโสยะถา
ท่องคำว่าเพียงและพอจากหัวใจ เป็นลูกที่ดี ด้วยความรัก ด้วยภักดี ด้วยความรัก ด้วยภักดี ตลอดไป ตั้งแต่เล็กยังเคยได้ถามแม่ว่า บนข้างฟ้าบ้านเรานั้นติดรูปใคร ที่แม่คอยบูชาประจำก่อนนอนทุกคืนจะต้องไหว้ แม่ตอบว่าให้กราบรูปนั้นทุกวัน ท่านเป็นเทวดาที่มีลมหายใจ ที่เรายังพอมีกินอย่างวันนี้ ท่านดูแลคนไทยมานานเหลือเกิน ให้จำไว้ เป็นรูปที่มีทุกบ้าน จะรวยหรือจนหรือว่าจะใกล้ไกล เป็นรูปที่มีทุกบ้าน ด้วยความรัก ด้วยภักดี ด้วยจิตใจ
ถวายพวงมาลาค่ะ
เติบโตมากี่สิบปีที่ผ่าน ภาพที่เห็นคือท่านทำงานทุกวัน เมื่อไรเราทำอะไรที่เกิดท้อ แค่มองดูรูปบนข้างฟ้าจะได้กำลังใจจากรูปนั้น
รถเตรียมถวายบังคม นั่ง
เป็นรูปที่มีทุกบ้าน จะรวยหรือจนหรือว่าจะใกล้ไกล
ด้านหลังขยับที่
เป็นรูปที่มีทุกบ้าน ด้วยความรัก
ถวายบังคม
ด้วยภักด
ครั้งที่หนึ่ง
ี ด้วยจิตใจ จะขอตามรอยของพ่อ
อบต กำนันอำเภอจุนค่ะ นำโดยร้อยตรีสิทธิพลพรช่วยนะคะ ศัสดีอำเภอจุนค่ะ
ท่องคำว่าเพียงและพอจากหัวใจ
ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอจุน
เป็นลูกที่ดี
นำโดยนายพดุงโมกาประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอจุนค่ะ
ของพ่อ ด้วยความรัก ด้วยภักดี
ชมรมแม่บ้านค่ะ นำโดยนางภัทรลักษณ์คงการค่ะ
ด้วยความรั
องค์การพัฒนาสตรีอำเภอจุน
ก ด้วยภักด
นำโดยนางสุภาพรจันทาค่ะ
ี จะขอตามรอยของพ่อ ท่องคำว่าเพียงและพอจากหัวใจ เป็นลูกที่ดี ด้วยความรัก ด้วยภักดี
เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในวันนี้ ข้าพระพุทธเจ้าเรืออากาศตรีอดุล พรหมวาท นายอำเภอจุนพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ จิตอาสาข้าราชการและประสงค์นิกรชาวอำเภอจ
ทุกหมู่เหล่าที่ได้มาชุมนุมพร้อมเพรียงกันณที่แห่งนี้ ต่างน้อมจิตตั้งมั่น เพื่อร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกถึง พระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปี แห่งการครองราชย์ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ตลอดจนกระทั่งเสด็จสวรรคต เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช พระบรมราชบพิตร ได้ทรงดำรงมั่นอยู่ในทศพิธราชธรรม และทรงยึดมั่นในพระปฐมบรมราชโองการ เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม อีกทั้งทรงพระวิริยะอุตสาหะ บำเพ็ญ พระราชกรณียกิจ น้อยใหญ่นานับประการ หยาดพระเสโท อันเกิดจากการที่พระองค์ทรงทุ่มเทพระวรกายเพื่อประชาชน เปรียบเสมือนหยาดน้ำทิพย์ที่ชโลมผืนแผ่นดิน และจิตใจของประสบนิกร ให้ได้รับความร่มเย็น ตลอดจนทุกคราที่ชาติบ้านเมืองประสบความทุกข์ยากจากวิกฤตภัยต่างๆ พระองค์ได้ทรงพระราชทานพระบรมพระบรมราชานุญาต ราชานุเคราะห์และพระราชทานแนวทางเพื่อคลี่คลายขจัดปัญหาให้ผ่านพ้นไปด้วยดี นำความผาสุกมาสู่ประเทศ และอาณาประชาราษฎร์โดยถ้วนหน้า โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกว่า สี่พัน โครงการ ล้วนเป็นการพัฒนาประเทศ ให้ก้าวหน้าอย่างยั่งยืน หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้ประสบนิกรชาวไทยสามารถดำรงชีวิตด้วยความผาสุกมั่นคง ในทุกสถานการณ์ ของบ้านเมือง เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนได้ตระหนักถึงการทำหน้าที่ บนหลักของการเข้าใจ เข้าถึงและพัฒนา เพื่อแก้ไขปัญหาอย่างบูรณาการ นับเป็นแนวทางสำคัญที่ปวงพระพุทธเจ้าทั้งหลายยึดถือเป็นแบบอย่าง ในการปฏิบัติหน้าที่เสมอมา แม้พระบาทสมเด็จ พระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร จะเสด็จสู่สวรรคาลัยแล้ว แต่โครงการตามพระราชดำริน้อยใหญ่ ยังคงผลิดอกออกผล และให้ความร่มเย็น พระบรมราโชวาทและพระราชดำรัสในโอกาสต่างๆยังเปรียบดุจดังแสงสว่างที่คอยชี้นำแนวทางในการดำรงชีวิตแก่ปวงประสบนิกร ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้น ปวงข้าพุทธเจ้าทั้งหลายจะขอสืบสานพระปณิธาน ด้วยความจงรักภักดี จะยึดมั่นในการปฏิบัติดี รักษาชาติบ้านเมือง และสร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชน สนองพระมหากรุณาธิคุณ และจะคงสถิตอยู่ในดวงใจของเราปวงชนชาวไทยสืบไป
เพื่อที่จะส่งต่อให้กับทุกๆท่านผู้เข้าร่วมพิธีนะคะภาพใน
ตั้งแต่เล็กยังเคยได้ถามแม่ว่า บนข้างฟ้าบ้านเรานั้นติดรูปใคร ที่แม่คอยบูชาประจำก่อนนอน
ประธานในพิธี
ทุกคืนจะต้องไหว้
ได้ต่อเทียนนะคะต่อเทียนให้กับผู้เข้าร่วมพิธีแถวหน้านะคะท่านก็ส่ง
แม่ตอบว่าให้กราบรูปนั้นทุกวัน ท่านเป็นเทวดาที่มีลมหายใจ ที่เรายังพอมีกินอย่างวันนี้ ท่านดูแลคนไทยมานานเหลือเกิน ให้จำไว้
มหาราชบรมนาถบพิตรเป็นเวลา แปดสิบเก้า
เป็นรูปที่มีทุกบ้าน
วินาที
จะรวยหรือจนหรือว่าจะใกล้ไกล เป็นรูปที่ม
ลำดับต่อไปนะคะท่านประธานในพิธีจะได้
ีทุกบ้าน ด้วยความรัก ด้วยภักดี
ในวันนี้ ในการทำครั้งนี้ขอเดชะบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าและเดชะ บารมีของมหากษัตริย์ทุกพระองค์จงดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่าน จงปราศจากภยันตรายและสิ่งชั่วร้ายทั้งปวง ขอให้ประสบแต่ความสุขความเจริญในการประกอบสัมมาอาชีพและมีความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปในนามอำเภอจุนก็ขอขอบคุณท่านมาณโอกาสนี้ครับ
ให้เราทำอะไร
จุดของ
ที่เกิดท้อ
ไฟป่าของประวัติศาสตร์
แค่มองดูรูปบนข้างฟ้าจะได้กำลังใจจากรูปนั้น
ก็ในการเดินทางกลับก็ขอเดินทางโดยสวัสดิภาพค่ะ
เป็นรูปที่มี
แล้วท่าน
ทุกบ้าน จะรวยหรือจนหรือว่าจะใกล้ไกล เป็นรูปที่มีทุกบ้าน ด้วยความรัก ด้วยภักดี ด้วยจิตใจ จะขอตามรอยของพ่อ ท่องคำว่าเพียงและพอจากหัวใจ
ชัดอยู่ฮะ
เป็นลูกที่ดีของพ่อ ด้วยความรัก ด้วยภักดี
จะขอตามรอยของพ่อ ท่องคำว่าเพียงและพอจากหัวใจ เป็นลูกที่ดีของพ่อ
ด้วยความรั
ด้วยความรั
ก ด้วยภักดี
ก ด้วยภักดี
จะขอตามรอยของพ่อ ท่องคำว่าเพียงและพอจากหัวใจ